จ่อย ขาวเอ้ย ขาว นี่ ไปไหนกันอีกแล้วเนี่ย จ่อย ไอ้จ่อย จ่อย เขาไม่มาแม่ไปแล้วเนอะ ไหนกันไม่รู้ ฝนมาอีกแล้ว ไอ้จ่อย จ่อยเอ้ย มา มา ไอ้จ่อย โอ้โห นู่น ตายแล้ว อยู่ตีนเขา คอยดีไหมเนี่ย ให้แม่รอไหมเนี่ย โอ้โห ทำไมไปทำอะไรอยู่นู่น มาให้ไวเลย ฝนมาแม่เนี่ย โอ้โห เร็วเลย ด่วน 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 จักไหมว่าด่วน เห็นอะไรบนฟ้าไหมน่ะ ไม่ต้องคางเลย ให้ไวเลย ให้ไวเลย อุ้ย ไปทำอะไรกันอยู่นู่นน่ะ มันชักเริ่มห่างบ้านไปเรื่อยๆ เอา ลัดทางไหนเนี่ย ลัดมาทางไหน โอ้โห มันเหลือเกินไหมเนี่ย มันเหลือเกินไหม มามันก็มาบ่น มันจะบ่นเรื่องอะไรเนี่ย มันไปเองนะ ไปทำไมบนเขาอ่ะ ได้ไก่ไหมล่ะ ได้จับไก่ป่ะ จ้อย ได้จับไก่ไหม พากันไปอยู่ทำไมนู่นน่ะ นู่นน่ะ มันทำไมได้ยินเรียกล่ะ ว่าจะไม่เรียกแล้ว ไม่เห็นเนี่ย ปล่อยหิ้วเลย เอา ไม่เข้ามา เข้าเอา เดี๋ยว เดี๋ยวจ่อยไล่อีก เข้ามาทางนี้ มันกัดเอา มา มา ไปเลย พากันไปทุกวันเลยเขาเนี่ย ฮะ ไม่พากันไปเขาทุกวัน ไปทำอะไรบนเขาอะ